กลับมาในช่วงที่สองปักหมุดจุดเกษตรนะคะที่ไหนเขาทำอะไรเขามีอะไรแล้วเขาสามารถสร้างเงินสร้างทองจากแผ่นดินนะคะจากผลผลิตได้มากมายแค่ไหนอย่างไรคุณผู้ชมคะช่วงนี้มีคำตอบค่ะวันนี้นะคะมหาชน SHOTเด็ดของเราทีมงานลงพื้นที่จะไปที่ไหนอย่างไรและมีอะไรบ้างตามไปชมกันเลยมหาชน SHOTเด็ดค่ะ คุณผู้ชมคะและตอนนี้นะคะปุ๊กและน้องๆทีมงานปักหมุดจุดเกษตรเรามาอยู่นอกสถานที่กันค่ะวันนี้ปุ๊กมาอยู่ที่ชัยพฤกษ์ฟาร์มนะคะที่นี่มีความพิเศษเพราะว่าเป็นโรงปลูกผักแบบไฮโดรโปนิกแล้วก็มีผักมากมายเลยทีเดียวค่ะแต่ที่แน่ๆเลยไม่สามารถเล่าเรื่องนี้เองได้ต้องให้คุณใหญ่เล่าให้เราฟังสวัสดีค่ะคุณใหญ่ค่ะ
สวัสดีครับผม
วันนี้ขออนุญาตบุกฟาร์มหน่อยนะคะ
ได้ครับ
อยากให้คุณใหญ่เล่าให้คุณผู้ชมฟังหน่อยค่ะถึงจุดเริ่มต้นของฟาร์มนี้นะคะที่มาที่ไปทำไมถึงมาทำฟาร์มที่นี่คะ
ได้ครับผมก็คือที่เนี่ยก็คือที่เราปลูกฟาร์มเพราะว่าส่วนใหญ่แล้วผักสลัดในพวกเนี้ยก็คือจะมีอยู่นอกเมืองอะไรอย่างเงี้ยครับ
ค่ะ
แล้วอย่างหนึ่งอะคือในเมืองเนี่ยเวลาเราจะปลูกผักเนี่ยทำเลมีตึกอะไรเงี้ยอากาศร้อนอะไรเงี้ยเรารู้สึกว่าถ้าเกิดว่าเราปลูกเหมือนแบบภายนอกหรือว่าเราปลูกแบบพื้นที่ต่างจังหวัดอย่างเงี้ยมันค่อนข้างที่จะปลูกยากแล้วก็จะโตยากเพราะว่าผักสลัดพวกเนี้ยก็คือชอบความเย็นชอบแดดอะไรเงี้ยครับเราก็เลยมาตั้งว่าเราอยากให้คนในเมืองได้ทานด้วยแล้วเราก็อยากแบบทานด้วยอะไรเงี้ยครับ
ค่ะ อืม
เราก็เลยตั้งว่าเราอยากปลูกผักโดยที่จะไม่เหมือนกับอ่าพื้นที่ข้างนอกโดยการที่เราปลูกผักแบบอ่าโรงเรือนปิดอย่างเงี้ยครับก็คือใช้ความเย็นจาก
ค่ะ ค่ะ
cooling อะไรเงี้ยครับแล้วก็เราควบคุมอุณหภูมิแล้วเราก็กันพวกแมลงหรือสัตว์หรือว่าสิ่งมีชีวิตเล็กๆเงี้ยเข้ามาทำลาย
ค่ะ
ในโรงเรือนอะไรเงี้ยครับผม
จริงๆแล้วผักที่เราปลูกเนี่ยก็คือผักสลัดนั่นแหละปกติเราก็จะมีเห็นปลูกในดินแบบ
ใช่ครับ
outdoor
อาใช่ครับ
แต่อันนี้นะคะเป็นปลูกแบบเขาเรียกว่ามีแท่นสำหรับการปลูก
ใช่ครับ
แล้วก็ปลูกด้วยน้ำยาที่สำหรับการเลี้ยงผัก
อา ครับผมเป็นปุ๋ยครับผม
ใช่ไหมคะ แล้วก็เป็นโรงเรือนที่เป็นโรงเรือนแบบปิดด้วยการปลูกผักในลักษณะแบบนี้มีข้อดียังไงคะ
ใช่ครับผม อันดับแรกคือเนี่ยก็คือถ้าเกิดว่าเราปลูกแบบ hydro แบบมีโรงเรือนปิดอย่างเงี้ยหนึ่งเลยก็คือเราจะประหยัดเวลาในการทำงานถ้าปลูกแบบใช้ดินเนี่ยเราอาจจะต้องแบบเตรียมดินเราอาจจะต้องปรุงดินอะไรอย่างเงี้ยครับแต่ถ้าเกิดว่าแบบ
ค่ะ อา
hydro ปั๊บเนี่ยเรามีรางเรามีควบคุมอุณหภูมิเรามีอ่าสแลนเรามีม่านอย่างเงี้ยครับเวลาอากาศร้อนอย่างเงี้ยเราก็สามารถที่จะปิดม่านแล้วก็เปิด cooling เพื่อทำความเย็นได้ครับผม
ถ้าถ้าดูระบบการทำงานนะคะตอนนี้เราอยู่กันในโรงผักนะคะเขาเรียกว่าเป็นโรงแบบปิดด้วยการทำงานของเขาเขาทำงานยังไงคะ
ครับผม ใช่ครับผม ใช่ครับ ก็คือจุดเด่นของโรงเรือนเนี้ยเราก็ต้องมีแบบอุณหภูมิในการควบคุมอย่างเงี้ยครับก็คือเราจะใช้ระบบน้ำที่ไหลลงมาจาก cooling อะครับแล้วก็พัดลมในการดูดแล้วทำให้ความเย็นในโรงเรือนเนี้ยเย็นคงที่ครับผม
ค่ะ ค่ะมองไปทางไหนก็เขียวขจีหมดเลยค่ะคุณผู้ชมในนี้เรามีผักอาจจะเรียกได้ว่าผักสลัดเนาะเรียกอย่างนี้จะคุ้นเคยกัน
ใช่ครับผม ใช่ครับ ใช่ครับผม ได้ครับ
ผักสลัดที่นี่เรามีมากน้อยสักแค่ไหนกี่ชนิดคะ
อ่าหลักๆก็คือจะมีหกชนิดครับผมก็จะมีเป็น
ค่ะ
Green Oak ครับผม Green Oak ก็จะเป็นลักษณะนี้ครับแล้วก็จะมีเป็น
นี่
Cos ครับผม Cos จะใบยาวๆครับผม
ค่ะ อุ๊ยผักเขาต้นใหญ่มากเลยนะ
ส่วนครับผมส่วน Red Oak เนี่ยคือจะคล้ายๆเหมือน Green Oak ครับแต่ว่าจะเป็นสีแดงครับผม
นี่ค่ะ
ส่วน Finlay ก็จะเป็นลักษณะเหมือนจะกลมๆคล้ายๆผักกาดแก้วแล้วกรอบพอๆกันเลยครับ
อ๋อ
แล้วก็
ค่ะ
Butterhead Butterhead เนี่ยจะคล้ายๆเหมือน Cos ครับแต่แค่ว่าใบเขาจะกลมกว่าแล้วก็จะเป็นแบบ กลมๆคล้ายๆเหมือนดอกกุหลาบอะครับ
ค่ะ
ใช่ครับผมแล้วก็จะเป็นสีเขียวๆกันครับแล้วก็ส่วน
ค่ะ
Red Cologne Red Cologne เนี่ยเราจะคล้ายๆเหมือนผักกาดขาว
อา
คล้ายๆเหมือนผักกาดหอมนะครับแต่ว่าของเราเนี่ยคือจะเป็นสีแดงครับผม
คือง่ายๆว่าเราปลูกผักยอดนิยมที่ร้านอาหารใช้ที่พี่น้องประชาชนชื่นชอบ
ใช่ครับ
ผักยอดนิยมอยู่ที่นี่หมดระยะเวลาการเก็บเกี่ยวใช้เวลานานไหมคะการปลูกในแต่ละรอบ
ได้ครับผมชุดหนึ่งเนี่ยเราจะแบ่งเป็นขอบอะครับผม
ค่ะ
ก็คือแต่ละขอบเนี่ยเราจะเก็บให้พอดีกับสัปดาห์หนึ่ง
ค่ะ
ใช่ครับผมก็คือตั้งแต่ตอนเพาะเมล็ดจนถึงเก็บเกี่ยวน่ะประมาณหกสัปดาห์ครับผม
ค่ะ
เราถึงจะเก็บเกี่ยวได้แต่ว่าเราก็จะพยายามเก็บให้หมดจะไม่เกินประมาณเจ็ดถึงแปดสัปดาห์เพราะว่าถ้าเกิดว่าเราเก็บเกินสัปดาห์ปุ๊บเนี่ยมันทำให้รสชาติของผักมันขม
อืม
ใช่ครับผมแล้วจะไม่ค่อยอร่อยเท่าไรครับผม
ค่ะดังนั้นเคล็ดลับที่จะทำให้ผักไม่ขมก็อยู่ที่ระยะเวลาในการเก็บเกี่ยว
ถูกครับผม
เช้าเย็นไม่เกี่ยวใช่ไหมคะ
เช้าเย็นมีผลเหมือนกันครับ
อาค่ะ
ถ้าเกิดว่าก็คือจะมีช่วงเช้าตรู่กับเป็นช่วงเย็นครับเพราะว่าถ้าเกิดว่าช่วงเช้าตรู่เนี่ยแดดมันยังไม่ร้อนครับแล้วก็อากาศยังไม่ร้อนเท่าไรเนี่ยผักจะสดชื่นอยู่ครับแล้วมันจะผลิตยางยางขาวๆของของผักสลัดเนี่ยมันทำให้มีรสชาติขมแต่ถ้าเกิดว่าเราเก็บตอนช่วงเช้าเนี่ยมันทำให้ผักเนี่ยจะหวานและกรอบและยังสดอยู่ใช่ครับผม
ค่ะ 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 อืม หวานกรอบอร่อยนะคะเราจำหน่ายไปที่ไหนบ้างคะผักในฟาร์มเรา
ส่วนใหญ่ตอนนี้ที่เราขายอยู่ก็คือจะมีตามร้านสเต็กครับผมแล้วก็มีอ่าอ่าลูกค้าที่
ค่ะ
walk in เข้ามาครับผมแล้วก็จะมีเป็นร้านจัดส่งครับผมที่ที่เราจะส่งอยู่ตอนนี้ครับผม
ค่ะ คือคุณผู้ชมค่ะเรียกได้ง่ายๆว่าผักที่ผลิตออกมาเนี่ยแทบจะไม่พอจำหน่ายค่ะเพราะว่าคนรู้ว่ามีมีผักเนาะคนก็แบบสั่งจองกันใหญ่เลยแต่ทีนี้ที่นี่เนี่ยไม่ได้เพียงแค่มาซื้อผักได้อย่างเดียวแต่จะมาศึกษาดูงานก็สามารถทำได้ด้วย
ครับ ครับ ได้ครับผม
ค่ะทำยังไงคะถ้าจะมาศึกษาดูงาน
ก็คือว่าส่วนใหญ่แล้วอะจะมีนักศึกษาครับจากมเกษตรอะไรเงี้ยที่มาศึกษาบ่อยครับผมแล้วก็จะมีจากมหาวิทยาลัยราชภัฏวชิราลงกรณ์ครับที่เข้ามาศึกษาแล้วก็มาฝึกงานด้วยตั้งแต่ขั้นตอนแรกการเพาะเมล็ดการดูแลรักษาแล้วก็การปลูกเป็นยังไงเงี้ยครับผม
ค่ะ ค่ะดังนั้นนะคะคุณผู้ชมท่านใดนะคะที่สนใจอยากจะมาดูฟาร์มผักนะคะที่อยู่ใกล้เมืองมากๆที่นี่คือชัยพฤกษ์เนาะ
ใช่ครับผม
นะคะเราสามารถที่จะมาได้ยังไงมาซื้อผักได้ยังไงคุณใหญ่ฝากบอกคุณผู้ชมหน่อยค่ะ
ได้ครับผม ตอนนี้นะครับถ้าเกิดว่าคนที่อยู่แถวบางบัวทองนนคือนนทบุรีเนี่ยเราก็สามารถ walk in เข้ามาที่ฟาร์มได้เลยครับส่วนถ้าเกิดว่าทางออนไลน์เนี่ยก็คือเราจะมีเป็นเพจเฟซบุ๊กอะครับชื่อชาฟาร์มชัยพฤกษ์ครับผมก็คือเราสามารถที่จะติดต่อเข้ามาได้เลยครับผม
ค่ะ ค่ะคุณผู้ชมคะในแต่ละมื้ออาหารของเราเนี่ยนะคะอย่างน้อยที่สุดควรจะมีผักเป็นส่วนประกอบนะคะเพราะว่าผักนั้นมีประโยชน์มีวิตามินมีเกลือแร่ต่างๆมากมายเลยและถ้านึกถึงผักสลัดที่ปลูกแบบไฮโดรโปนิกแล้วก็อย่าลืมนะคะที่นี่คือชัยพฤกษ์ฟาร์มที่พร้อมต้อนรับคุณผู้ชมทั้งจะมาซื้อผักหรือแม้กระทั่งมาศึกษาดูงานวันนี้ต้องขอบคุณมากเลยค่ะขอบคุณค่ะ
ได้ ได้ครับผมขอบคุณครับผม
เดี๋ยวต้องไปเก็บผักค่ะคุณผู้ชมเดี๋ยวพาไปเก็บผักหน่อยได้ไหมคะเชิญเลยค่ะไปเลยค่ะระหว่างที่ตามทีมงานลงไปกับมหาชนช็อตเด็ดนะคะคุณผู้ชมปุ๊กอยู่ในฟาร์มผักเนี่ยโอ้โหนึกถึงอาหารเลยค่ะสลัดอร่อยอร่อยเป็นมื้อเย็นนี่น่าจะดีมากๆนะคะแต่ไม่ได้ค่ะไม่ได้เพราะว่าเดี๋ยวช่วงหน้าต้องพาคุณผู้ชมไปติดตามกระแส
ได้ครับได้ครับผม
Insight ก่อนตอนนี้พักสักครู่เดียวไปเก็บผักค่ะเดี๋ยวมาค่ะ